โอเคสวัสดีครับเอ่อสวัสดีผมเป็นทีมงานรถบ้านคุณชาวลิตนะครับ วันนี้นะครับได้นำรถ เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ มาส่งให้ถึงมือคุณวุฒิเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดินทางจากโชว์รูมรถบ้านคุณชาวลิตนะครับกระบี่มือหนึ่งเรื่องรถยนต์มือสองนะฮะมาถึงที่อำเภอเมืองที่จังหวัดพะเยานะครับผมเอ่อต้องขออภัยด้วยครับเอ่อพอดีคุณวุฒิเนี่ยไม่ไม่สะดวกลงโซเชียลนะขอขออนุญาตถ่ายแต่ตัวรถไปนะครับผม ก็คันนี้นะครับคุณวุฒิได้ทำการซื้อสดนะครับ แล้วก็ใช้บริการส่งให้ถึงที่เลยนะครับ ก็คุณวุฒิเนี่ยบอกว่ากระซิบมาบอกซื้อเป็นคันที่สองแล้วนะครับ คันแรกเนี่ยซื้อเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะ แล้วก็ได้ติดตามคุณชวลิตมานานแล้วนะ ติดตามตั้งแต่อยู่เอ่อจังหวัดนนทราชพฤกษ์นะฮะ ตอนนี้ย้ายไปอยู่ ที่นครปฐมที่ใหม่นะก็ยังยังติดตามแล้วก็ มาซื้อรถเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับผม นี่ก็ขอขอบคุณ คุณวุฒิแล้วก็ครอบครัวมากครับที่ ไว้วางใจในทีมงานรถบ้านคุณชวลิตนะครับ เมื่อกี้ก็ตรวจสอบตรวจเช็คตัวรถแล้วนะครับผมก็ถูกใจมากนะครับ อันนี้ก็ซื้อเป็นคันที่สองแล้วนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณคุณวุฒิมากนะครับนะก็ใช้รถคันนี้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะครับ ผมหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะฮะอันนี้ก็ ฝากคุณวุฒิรับรถไปดูแลต่อด้วยนะครับ ผมไงก็ขอขอบคุณมากครับสขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ